สวัสดีจ้า ต้มหอยเสร็จแล้วก็มานั่งแกะหอยละจ้า หอยเชอรี่จ้ะ เก็บมาเมื่อเช้านี้ มาดูวิธีการแกะหอยของยายเฟื่องนะคะ หอยเชอรี่นี่ทานอร่อยค่ะ แต่ว่าเราต้องแกะตามันออกก่อน อ้าว แล้วตามันอยู่ตรงไหนล่ะคะ นี่แหละค่ะ ตามัน เมื่อเราดึงเนื้อมันออกก็จะเห็นตามันอยู่ตรงนี้ละจ้ะ แล้วเราก็เอามันออกไป มีบางคนบอกว่าหอยเชอรี่เนี่ยกินแล้วเมา ว่าสงสัยจะกินแบบว่าต้มแล้วก็กินทั้งหมดเลย ไม่เอาตามันออก ก็คงไม่รู้นั่นแหละเนาะ วันนี้มีหอยมาให้ดูสองแบบ แบบสีดำกับสีทองจ้ะ โอ้แบบไหนมันก็อร่อยเหมือนกันเลยนะจ๊ะ เพียงแต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์ของมัน พันธุ์สีทองแล้วก็มีพันธุ์สีพื้นบ้านสีดำเหมือนเดิม ตั้งแต่มีหอยเชอรี่แพร่ระบาดเข้ามาในนาข้าวนะคะ หอยนาของเราก็เริ่มหายไปแล้วจ้ะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าหอยเชอรี่มันมาผสมพันธุ์กับหอยนาจนกลายเป็นหอยเชอรี่กันหมดเลยละจ้ะ <laughs> หากินยากแล้วล่ะค่ะ หอยนา ถ้าอยากกินหอยนาก็หามาเลี้ยงเอา แกะหอยเสร็จก็เอาไปล้างน้ำนะคะ แช่ในน้ำเกลือ ใส่น้ำส้มสายชูสักหนึ่งช้อนเพื่อลดคาวของหอยจ้ะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ภาชนะเตรียมเอาไว้ปรุงอาหารต่อไปจ้ะ วันนี้คงไม่ได้ปรุงนะครับ เพราะว่าต้องรอลูกกลับมาก่อนจ้ะ เสียงเขาบอกว่าหิวก้อยหอยว่างั้น <laughs>